ครับผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์นะครับเป็นผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลครับ เราเรียกนวัตกรรมต้องมี keyword สามสี่ตัวเนาะนวัตกรรมการพัฒนาแล้วก็การคุ้มครอง นวัตกรรมก็แปลว่า สิ่งที่มันแบบคิดใหม่ทำใหม่นะเนื่องจาก โลกเนี่ยโลกมนุษย์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเด็กก็เติบโตมาเผชิญอยู่กับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะเช่นภาวะโลกร้อนโรคระบาดนะฮะเศรษฐกิจสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปวัฒนธรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไปครอบครัวที่มันเปลี่ยนแปลงไปพวกนี้การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วก็ต้องมีการคิดใหม่ทำใหม่ นะการคิดใหม่ทำใหม่ก็อาจจะมีหลายอย่างนะฮะอย่างนี้เราก็เรียกว่านวัตกรรมนะฮะคือการคิดใหม่ทำใหม่เออให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนะ ทีนี้ทำไมถึงต้องมีคำว่าพัฒนากับการคุ้มครองนะก็หมายความว่าจริงๆการที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตจากเล็กไปจนเป็นผู้ใหญ่ จนกระทั่งเป็นบุคคลที่มีศักยภาพได้นะฮะเราก็ต้องมีการพัฒนาเขาอะนะขณะเดียวกันเขาก็เผชิญอยู่กับสิ่งอันตรายรอบด้านนะ ก็ต้องมีการคุ้มครองนะเเด็กทุกคนนะนะไม่ว่าจะอยู่ในเศรษฐานะไหนนะเติบโตขึ้นไปก็จะเป็นกำลังของชาติทั้งนั้นควบคู่กันไปไม่สามารถที่จะ โอ้พัฒนาเชิงบวกอย่างเดียวเลยนะเชิงลบเชิงสิ่งที่มันจะมาทำลายเด็กนะเราไม่ปกป้องไม่ป้องกันไม่ ไม่กีดกันสิ่งเลวร้ายออกไปเด็กก็จะไม่บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราอยากจะให้เขาก้าวไปในโลกอนาคตนะครับ จริงๆสถาบันก็มีโจทย์ใหญ่อยู่สามโจทย์ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นการ วิจัยการคิดค้นนวัตกรรมนะฮะเพื่อให้ เกิดการพัฒนาและคุ้มครองเด็ก นะให้เท่าทันนะการเปลี่ยนแปลงของโลกนะ ให้ได้ตามยุทธศาสตร์ชาติของเราให้ได้ตามการพัฒนาวาระที่ยั่งยืนของการพัฒนา สองพันสามสิบ เพราะนั้นอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะในหลักสูตรเนี่ยนะ อันที่สองคือการเรียนรู้ของ เด็กผู้ใหญ่ นะ สถาบันนี้ก็เน้นการเรียนรู้ต่อเนื่องนะเพื่อให้เด็กและผู้ใหญ่มีความรู้ในเรื่องของการพัฒนาเด็กและครอบครัวอย่างต่อเนื่องทุกกลุ่มอายุเราจะดีไซน์ไม่ใช่ตัวเนื้อหาที่ตอบโจทย์ไปแล้วข้อที่หนึ่งนะก็ยังเป็นการดีไซน์กระบวนการ ให้ตอบโจทย์นะยุทธศาสตร์ของสถาบันข้อที่สองนี้ด้วยนะแล้วก็อีกอันนึงคือเราทำเพื่อไปชี้นำสังคมแล้วก็ผลักดัน นโยบายสังคมโดยรวมและนโยบายสาธารณะ นะหลักสูตรนี้ก็จะเป็นฐานนะของทั้งการสร้างกำลังคนทั้งการผลิตตัวเนื้อหานะที่จะนำไปสู่นโยบายของของประเทศของเราต่อไปครับ คือตอนนี้เราพยายามทำลายกำแพง คำว่านักศึกษากับผู้เรียนออกนะคนเรียนเนี่ยจะมีสองแบบนะคือเรียกว่าแบบแนวตั้งนะก็คือเรียนนะเพื่อทะลุขึ้นไปให้ได้ให้ได้ปริญญาโท นะเขาอาจจะมีฐานปริญญาตรีมาแล้วนะอันนี้ก็ลงทะเบียนตามรูปแบบปกติเลยนะขึ้นสูงไปเลยได้ปริญญาโท แต่ว่าทุกรายวิชาที่เขาเรียนขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีเพื่อนร่วมเรียนมาเรียนด้วยซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนไปถึงปริญญาโทแต่สนใจในวิชานั้นนะอันนี้เขาเรียกว่าผู้ที่เข้ามาเรียนร่วมกันมีความประสงค์ว่าเฮ้ยไม่แน่นะ เขาจะไปต่อปริญญาโทในอนาคตนะเขาสามารถเก็บนะทุกเครดิตทุกวิชาที่เขาเรียน ต่อให้ตอนนี้เขาจบแค่ป สี่นะฮะแต่เขาว่าเดี๋ยวอายุหกสิบเนี่ยเขาจะเออเอาให้จบปริญญาโทให้ได้นะนะเครดิตอันนี้เขาจะถูกเก็บไว้คนที่มาเรียนในหลักสูตรนี้จึงเป็นนักศึกษาของ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นะฮะในสาขานวัตกรรมและการคุ้มครองเด็กนะทั้งหมดนะฮะทั้งหมดเลยเพียงแต่คุณยังไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะคุณเรียนเก็บไว้ก่อนนะอนาคตค่อยว่ากันคราวนี้สายนี้เองที่เรียนรายวิชานั้นเนี่ย เขาก็จะโตในแนวราบไปได้อีกเช่นกันฮะหมายความว่าเอ้ยเรียนรายวิชาเก็บเครดิตรออีกสิบปีนะยี่สิบปีค่อยมาเออขึ้นไปเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะแต่วิชานี้เอ๊ะต่อขั้นที่สองขั้นที่สามแต่ออกออกออกนอกหลักสูตรไปแล้วนะ ต่อขั้นที่สองขั้นที่สามไปจบวิชาชีพนะของเขาเองได้วิชาชีพนี้ทางสถาบันก็มีความตั้งใจจะสร้างค่านิยมวิชาชีพใหม่ๆที่จะไปสร้างงานพัฒนาการคุ้มครองเด็กในอนาคต นะอยู่หลายตัวนะฮะผมยกตัวอย่างนะฮะภาษาอังกฤษเขาเรียก play worker นะฮะหรือว่านักปฏิบัติการการเล่นเด็กหลายคนนะต้องใช้การเล่นนำไปสู่การเรียนรู้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผู้ที่จะดูแลเด็กนะในชุมชนนะฮะผู้ที่จะดูแลเด็กในโรงเรียนนะฮะหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งหลายนะฮะมิวเซียมนะฮะหรือว่าสวนสนุกทั้งหลายมีผู้นำการเล่นสู่การเรียนรู้นะเราไปเที่ยวสวนสนุกอาจจะได้รู้ฟิสิกส์กลับมาใช่ไหมเราไปเที่ยว ฟาร์มเกษตรเนี่ยได้รู้เรื่องโลกร้อนถ้าเรามีผู้นำนะการเล่นนะที่ดีนะนะในหลักสูตรนี้เราเรียกว่านักปฏิบัติการการเล่นสู่การเรียนรู้นะก็หวังว่าจะเป็นอาชีพใหม่คนที่มาเรียนในวิชานี้เก็บเครดิตไปเป็นปริญญาโทนะเก็บเครดิตแล้วไม่ไปนะไปแนวนี้นะเขาต่อขั้นขั้นสองขั้นสามขั้นสี่จบประกาศนียบัตรวิชาชีพนักปฏิบัติการการเล่นนะ สามารถที่จะรับสมัครงานนะฮะ มีหลายที่ที่อยากจะได้คนอย่างเงี้ยไปอยู่เพื่อเพื่อไปสร้างให้ สถานที่ที่เขาจัดเป็นที่ท่องเที่ยวได้รับความนิยมอ่ะเออแล้วเด็กมาก็สนุกสนานอันนี้เป็นต้นนะอันนี้เป็นแนวทางนะฮะของของหลักสูตรนี้ครับ คือเราวางไว้หลายตัวเลยนะซึ่งอนาคตก็คงต้องพัฒนากันต่อไปอีกปัจจุบันนี้จะมี นักปฏิบัติการการเล่นสู่การเรียนรู้นะนักส่งเสริมครอบครัวคือคนที่จะลงไปทำงานกับครอบครัวนักส่งเสริมสุขภาพและการเรียนรู้เด็กปฐมวัยไม่ใช่ ครูศูนย์เด็กเล็กอย่างเดียวนะเรายังต้องการคนอีกหลายคนที่ลงไปทำงาน นะกับเด็กปฐมวัยตั้งแต่แรกเกิดนะเช่นคนทำงานในเนอร์เซอรี่คนทำงานเปิดบ้านตัวเองเป็นบ้านรับเลี้ยงเด็กนะคนที่ไปทำงานในบ้านเขาเลยนะฮะบริษัทส่งไปเลยนะเขาไม่ใช่ครูศูนย์เด็กเล็กนะเออเขาเป็นคนที่สามารถดูดูแลได้ทั้งสุขภาพเด็กแรกเกิดเลยนะยันหกขวบเจ็ดขวบแปดขวบเลยปฐมวัยนี่ของเราใช้แปดขวบนะแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงก็ได้นะอาบน้ำเช็ดตัวลดไข้เด็กทารกก็ได้นะเขาทำได้ทั้ง ทั้งการดูแลสุขภาพและก็การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเราเรียกว่าเป็นผู้จัดการความปลอดภัยและก็การคุ้มครองเด็กนะจะเห็นว่าในหลายที่ของโรงงานเนี่ยเขามีจปนะเจ้าที่ความปลอดภัยนะแต่ในโรงเรียนในศูนย์เด็กเล็กในชุมชนในศูนย์อพยพนะในสถานที่ท่องเที่ยวขนาดใหญ่ไม่มีจปของเด็กอ่ะเออไม่มีเจ้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญในการสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กความปลอดภัยนี่มีทั้งกายภาพแล้วก็ อันตรายจากบุคคลหรือว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งเลวร้ายทั้งหลายที่มากระทำกับเด็กเช่นสื่อที่ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยนะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ดูแลเรื่องด้านความปลอดภัยและการคุ้มครองไปในตัวซึ่งมีความรู้ทั้งเรื่องของอุบัติเหตุความปลอดภัยแล้วก็ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นสายวิชาชีพประมาณสี่สาขาที่ปรากฏอยู่ใน จุดเริ่มต้นนะฮะแต่ในอนาคตก็คงจะพยายามที่จะ ให้แต่ละรายวิชาสร้างวิชาชีพออกมาให้ได้มากกว่านี้ครับ วิชาหลักๆพื้นฐานเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การพัฒนาและการคุ้มครองเด็กตามการเปลี่ยนแปลงของโลกอันนี้ก็เป็นวิชาพื้นฐานเลยข้อที่หนึ่งเลยเนาะอันที่สองที่เรา คิดว่าเป็นพื้นฐานที่คนที่จะมาเรียนวิชานี้ต้องได้เลยนะก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์ระบบประสาทนะฮะที่สอดคล้องกับการพัฒนาและการคุ้มครองเด็กนะซึ่งหลายสาขาที่คล้ายคลึงกันเนี่ยเราเรียนออกไปในเชิงสังคมศาสตร์นะฮะอย่างเดียวความจริงต้องผสมผสานสองเรื่องนี้นะวิทยาศาสตร์อย่างเดียวก็ก็ใช้ไม่ได้นะต้องวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ผสมผสานไปด้วยกันในการทำความเข้าใจกับ การพัฒนาและการคุ้มครองเด็กบนโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้สำคัญนะฮะ อันที่สามเนี่ยเป็นวิชาพื้นฐานนะเออก็คือการเข้าใจสังคมมาเมื่อกี้วิทยาศาสตร์ไปแล้วสังคมโดยรอบทั้งหมดเลยนะก็คือระบบนิเวศนะของระบบของการพัฒนาและการคุ้มครองเด็กนะอันนี้ก็เป็นวิชาพื้นฐานที่สามแล้วก็วิชาพื้นฐานสุดท้ายเลยก็คือเข้าใจรากฐานของคำว่านวัตกรรมกับการคิดเชิงออกแบบอันนี้ถือว่าสำคัญมากนะดังนั้นถ้าเรารู้พื้นฐานการเปลี่ยนแปลงของโลกนะที่มีผลต่อการพัฒนาและการคุ้มครองเด็ก เรามีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นะฮะ นะของระบบประสาท เรามีความรู้ทางด้านสังคมศาสตร์นะเชิงระบบนิเวศต่อการพัฒนา นะและการคุ้มครองเด็กและเรามีความคิดเชิงออกแบบและการสร้างนวัตกรรมได้นะสี่เสาหลักว่ากันเถอะนะฮะและนอกนั้นก็เสียบด้วยรายวิชาต่างๆนะฮะบางรายวิชาก็ยืดต่อเป็นวิชาชีพนะทั้งหมดรวมกันก็ขึ้นตรงไปเป็นวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะฮะด้านการ สร้างนวัตกรรมและก็การคุ้มครองเด็กครับ หวังว่าเราจะได้นักศึกษาที่มาเรียนไม่ว่าท่านจะไปจบปริญญาโท ปีไหนก็ตามแต่เราไม่ใช่ หัวใจสำคัญนะ แต่เราได้นักศึกษาที่มีความสนใจนะต่อการพัฒนาและการคุ้มครองเด็ก ไม่ใช่มาเรียนนะแต่ว่ามาร่วมงานกัน นะฮะมาเรียนรู้และแลกเปลี่ยน นะฮะมาร่วมกันทำงานนะกับเครือข่ายจะเป็นองค์กร ภาคเอกชนนะภาครัฐนะหรือใครก็ตามแต่นะเพื่อสร้างนวัตกรรมการพัฒนาและการคุ้มครองเด็กออกสู่ สังคมนะชี้นำนโยบายสร้างประโยชน์แก่สังคมไทยนะแล้วก็สร้างวิชาชีพใหม่ๆนะเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการดูแลเด็กและครอบครัวทั้งหมดนี้ผู้มีความประสงค์จะเรียนต่อก็เรียนได้ไปจบปริญญาโทผู้ไม่มีความประสงค์จะเรียนต่อแต่ว่ามาร่วมเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ไปจบ เป็นวิชาชีพปฏิบัติงานได้หรือใช้ความรู้นั้นปฏิบัติงานได้เลยด้วยการมาร่วมงาน กับทางสถาบันนะฮะสิ่งที่เราเรียกว่าวิทยานิพนธ์หลักสูตรนี้จึงไม่ได้มุ่งเป้าที่นักศึกษาต้องมาเขียนเป็นเล่มๆแล้วก็ จบออกไปไม่ใช่แต่ว่าเป็นสิ่งที่ได้มาร่วมคิดร่วมทำสร้างสิ่งที่มันเป็นนวัตกรรมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นกระบวนการบริการเป็นหลักสูตรฝึกอบรมนะฮะต่อเนื่องต่อไปนะฮะหรือว่าเป็นกฎหมายเป็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตใหม่ๆนะที่นำไปสู่การพัฒนาและการคุ้มครองเด็ก ก็อยากให้ ทุกท่านนะฮะที่ต้องทำงานนะฮะกับเด็ก และก็ครอบครัวนะไม่ว่าจะในมิติ ไหนก็ตามแต่นะฮะลองศึกษา หลักสูตรของเราดูนะฮะหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรสำหรับทุกคนนะฮะไม่ว่าท่านจะมีฐาน ความรู้อยู่ระดับไหนก็ตามแต่นะฮะมีจบไม่จบการศึกษาภาคบังคับหรือมัธยมหรือมหาวิทยาลัยปริญญาตรีอะไรก็ตามแต่นะทุกคนสามารถที่จะเข้ามาร่วมศึกษาได้นะฮะ เมื่อท่านมีความประสงค์ที่จะมาศึกษามีความประสงค์ที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีความประสงค์ที่จะมาร่วมกันคิดนะทำงานร่วมกับเครือข่ายและสร้างสิ่งใหม่ๆนะที่จะนำไปสู่การพัฒนาเด็กและครอบครัว นะ สำหรับสังคมไทยก็ มาร่วมกันครับ